วดที่พระพุทธเจ้าทรงสวดท่องของพระองค์เองเวลาพระองค์ นั่งพัดหลีกเร้นอยู่ผู้เดียวแล้วยกบทธรรมนี้ขึ้นมาสัจจายะคือปฏิจจสมุปปาโทนั่นเองเรามาสวดท่องบทธรรมนี้พร้อมกัน
อิทาภิกขเว อริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทันเยวะสาธุกังโยนิโส มนสิกโรติ ภิกขุทั้งหลายอริยสาวโกในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปปาโทนั่นเทียวดังนี้ว่าอิมัสสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสสมิงอาสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสานิโรธา
อิทังนิรุชฌติ
เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ยาที่ทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คืออวิชชาปัจจยาสังขาราเพราะมีอวิชชาปัจจยาจึงมีสังขาราสังขาระปัจจยาวิญญาณังเพราะมีสังขาระปัจจยาจึงมีวิญญาณัง วิญญาณปัจจยานามารูปังเพราะมีวิญญาณปัจจยาจึงมีนามรูปัง นามารูปปัจจยาสลายตนังเพราะมีนามรูปปัจจยาจึงมีสลายตนังสลายตนะปัจจยาผัสโส เพราะมีสลายตนะปัจจยาจึงมีผัสโส ผัสสะปัจจยาเวทนาเพราะมีผัสสะปัจจยาจึงมีเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหาเพราะมีเวทนาปัจจยาจึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานังเพราะมีตัณหาปัจจยาจึงมีอุปาทานัง
อุปาทา
นะปัจจยาภาโวเพราะมีอุปาทานะปัจจยาจึงมีภาโว ภาวะปัจจยาชาติเพราะมีภาวะปัจจยาจึงมีชาติคือการเกิดชาติปัจจยาชรามรณังโสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติเพราะมีชาติคือการเกิดปัจจยาจึงมีความแก่ความตายความโศกะความปริเทวะความทุกข์กายความโทมนัสใจ และความคับแค้นใจทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนเอวเมตัสสะเกวลัสสะทุกขขันธัสสะสมุทัยโยโหติความเกิดขึ้นพร้อมแห่งทุกขขันธ์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้
อวิชชายะตเววะอเสสวิราคะนิโรธา
สังขารานิโรโท เพราะความจางคายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขาระ สังขารานิโรธาวิญญาณนิโรโท เพราะมีความดับแห่งสังขาระ จึงมีความดับแห่งวิญญาณะ วิญญาณนิโรธา นามรูปนิโรโท เพราะมีความดับแห่งวิญญาณะ จึงมีความดับแห่งนามรูปะ นามรูปนิโรธาสลายตนะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งนามรูปะ จึงมีความดับแห่งสลายตนะ สลายตนะนิโรธาผัสสะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ ผัสสะนิโรธา เวทนานิโรโท เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธาตัณหานิโรโท เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธาอุปาทานะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานะ อุปาทานะนิโรธาภาวะนิโรโธเพราะมีความดับแห่งอุปาทานะ จึงมีความดับแห่งภวะ ภาวะนิโรธาชาตินิโรโธ เพราะมีความดับแห่งภวะจึงมีความดับแห่งชาติคือการเกิด ชาตินิโรธาชรามรณังโสกปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสานิรุชชันติเพราะมีความดับแห่งชาติคือการเกิดนั่นแล จึงมีความดับสิ้นแห่งความแก่ความตายความโศกะความปริเทวะความทุกข์กายความโทมนัสใจ และความคับแค้นใจทั้งหลายเอวเมตัสสะเกวลัสสะทุกขขันธัสสะนิโรโธโหติติความดับลงแห่งทุกขขันธ์ทั้งสิ้นนี้
ย่อมมี
ด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้
สาธุ